สวัสดีพี่น้อง
สวัสดีเด้อพี่น้อง
ทายสวัสดีสวัสดี FC ทุกผู้ทุกคนเด้อพี่น้องเอ้ยยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องอันเนาะมื้อนี้น้องอันสิมาเฮ็ดกินพี่น้องอ่าบ่อยู่เนาะ
หลังจากปีใหม่บ่อยู่พี่น้องเอ้ย
อาก้อยอาปีบ่อยู่แล้วก็เขาคั่วเองเด้อบัดนี้พี่น้องเอ้ย
ไปเฮ็ด
หยอกเนาะพี่น้อง
คือละเฮ็ดลาบไก่
มื้อนี้น้องอันสิมาเฮ็ดกินบ่ค่อยได้เฮ็ดบ่ได้เฮ็ดดอกพี่น้อง มื้อนี้ก็เลยถือโอกาส
ต้มน้ำปลาแดกครับปอก
สิมาเฮ็ดเนาะพี่น้องเฮ็ดก้อยอิหยังก็บ่บิ
ก็ลาบไก่บ่ก้อยไก่
ลาบไก่ก้อยไก่
อืม
สิเฮ็ดเป็นอยู่บ่เดะพี่น้อง
บ่ส่งดอกเบิ่งแต่มันพันไก่หั่นติ
บ่
โอ้ยเอ้ย
กูทันได้จริงจัง
บ่มีหมักหน้าเอาซ้ำกระปอกบ่มีหมักหน้าบ่เดี๋ยวมีบ่มีหมักหน้า
อันแล้วมาซุมนี้
สั่งมันไปโลดบ่
มีบ่
ไปข้างหลังเลย
ไปคุณไปทางหลังคุณ
อื้อมีแต่กระดูกเว้ย
มันเฮ็ดบ่เป็น
เอ้าก็มันมีกระดูกเฮ็ดจั่งใด
ก็เอาแล้วปอกอันนั้นแน่
ซอยช่วยกันบ่
อิหยัง
ข้างหม้อให้แน่ติ
หมออิหยัง
สิทอดลูกชิ้นให้บักอันนั้น
อือไปซอย
สิใส่ปีพี่น้องเอ้ยก้อยไก่ใส่ปีแซ่บแซ่บ
แม่นเถอะบ่ก้อยจะปีแซ่บก้อยแต่ไก่เป็นหยัง
โอ้ยมาขัดข่อยนะเจ้าของ
มื้อนี้อีแม่เขามาพี่น้อง
สิชวนน้องอันไปสอนกุ้ง
ไปสอนตัวคนหน่อยนะเนี่ยจังไว้
โอ้ยบ่ทันอีหยัง
เอ้าไปสอนฟังหน้าขามจังอะนะสบายดีพี่น้อง
อยู่ไสเนี่ยอยู่ไสพังมะขาม
สอนฟังเฮาเนี่ยปะ
ไปโดดไป
ไปจังไดมันบ่ทันขับ
ทีนี้สอนย่ามเบ็ดสิ
มันบ่แม่นพรบ่ได้
ได้เสียไป
อืม
สิเพื่อนเอาข้อยไปอีกบ่นี่
ใช่ละอะนะ
อิหยัง
อัน
น้ำมัน อันนี้น้ำมันอยู่พี่นะ
มองไม่ละ
อยู่ไส
พี่นี่
เดี๋ยวทุกคน
เจ้าสิเฮ็ดอิหยัง
เอาเขาใส่ข่อยว่าให้เทอันนี้ใส่
เห็นบ่น้ำมันในกระปุกหัวเสือหน่อย อันสิเฮ็ดเป็นอยู่บ่เด้
เป็นบ่เว้ย
ปีนี่บ่ใส่น้ำจังหน่อย
แม่หันจากสอนฟังหน้าครับ
ก็กินโลด
ลงไป
อืมโยนไปแล้วอยู่ทำกันก็สิ
ตอนนี้เราก็สับเนื้อไก่แล้วแล้วเนาะเบิ่งเอาออกเด้อ
เกาะได้ตัวนี้
เอาให้มาบ่
อืมไปครับ
เอามา
เอามาอันนั้น
เตรียมพร้อมแล้วของเขา
เอาถ้วยบ่
อืม
เอา
ตอนนี้โคตรบ่จัก
มาพี่น้องเดี๋ยวสิก้อย
บ่ใช่ได้ได้อันอีแม่กินบ่ได้แล้ว
เออนะ
พอแล้ว ใส่ข้าวคั่ว
มาเบิ่งว่าสิกินได้อยู่บ่
หมักหมักนิ้วเนี่ยก็กินบ่ได้เราก็กัดบักพริกเอา
โอ้ยตัวนี้น้ำตาล มาเบิ่งว่าน้องอันก้อยสิกินได้อยู่บ่มื้อนี้กินได้
ผ้าอัดก็ได้นะบ่ใช่นะโอ้ยมันแนวมันบ่แม่นแนวน้ำปลา
เอา
แมน
เนาะ
แม่น
เอาใส่ปลาแดกอันใส่ปลาแดกกูต้มปลาแดก
ใส่ใส่ยางละนิดใส่
มันข้นข้นนะมันก็ใส่
ก็เป็นบ่เชื่อนะใส่ปลาแดกก็ใส่ไป
เดี๋ยวบ้าน
ใส่ปลาแดกมันจังแซ่บ
เดี๋ยวบ้านเจ้าเนี่ยบ่ใส่น้ำปลา
บ้านใดก็ใส่แหน่แต่ว่าพอก่อนแล้วก็ใส่น้ำปลาบัดนะเฮาสิเบิ่งจักนิดหน่อย ใส่น้ำปลา
มันต้องใส่
ผักก็บ่ใส่แป้งนัวอันหลายๆก็เป็นตากินแล้วโดยที่บ่ได้ใส่น้ำปลา
อืมดิโลมันสิใส่แป้งนัวหลาย
ต้องใส่ยางละร้อยลงไปมันจังแซ่บ
อีกอัน เอ้ยโอ้นิดหนึ่งหนึ่งอัน
บ่
มันก็บ่แซ่บแต่ว่า
มึงซิมก่อน
หือ
บ่แซ่บสิใส่ให้อีก
ใส่เบิดบา
ใส่อันนั้น
ใส่ยายซิมเบิ่งก่อนติ
ใส่ปีนี่ก่อนอันเฮ็ดกินนี่กินตายอยู่บ่อืมพอบ่ปีฮะอืมซอยอันนั้นน้ำปลาบ่มันซีดแล้วบ่
กินนะ
กูว่าใส่น้ำปลาแดกมันสิแซ่บกูว่ะโอ้
ใส่ทั้งสองอย่างหั้นแหละ
พอแล้ว
ใส่หอมหรอบ่
มันสิบ่เค็มบ่
สิให้อีโดมาก้อย
มันสิบ่เค็มบ่
ใส่ใส่หอมหรอบ่
บักอัน ใส่ผักหอม
คันกินบ่ได้กูสิรับผิดชอบ
ใส่หรอว่าหอม
เออ
ยังบ้านข้อยแล้วแหละ
อืมพอแล้วพอแล้ว
ปลาแดก
เด้ครูอ้วนมีแม่รับมือไว้แล้วเอามันลงเลยพี่น้องมัน
อ่ะเอาลง
เออแซ่บแล้วใส่
มันแล้วแหละพี่น้องเอ้ย
ใส่อีกในอันกับขัวก็ได้
เอาลงเอาลงเอาใส่อีกนี่หอมหอมใส่อีก
เด็ดเอาใส่อีกดิเอาใส่
เอามาติล่ะเอามาใส่ติล่ะ
โอ้คันมีบักนาวมันสิแซ่บแล้ว
อือ
ก่อยได้ขาดมะนาว
เอาน้ำมะขามเป็นยัง
บ่ก็อย่างเนี่ยมันสิเค็มนะ
แม่น ลีแล้วเอาน้ำมะขามใส่
มันสิเข้มใจน้ำมะขามเพราะว่าสิเข้ม
แม่น
ถ้าซั่นมันสิเป็นตาแซ่บบ่ล่ะ
มีมีบ่ละน้ำมะขาม
บ่บ่มีมีแต่เฮ็ดเอา
มี
ใส่เบิดหั้นโลด
ใส่บ่ทัน
เอาคนสองมือดูอันอันน่ะหั่นบ่วงหั่น
อืมเดียวก็ได้ดอก
ซีมมั้งได้หรือเปล่าเข้ม
พอดีล่ะบ่พอดีแซ่บ
ซีมอัน
เดี๋ยวสิซีมเนาะพี่น้องบัดนี้ว่าเป็นจะได
พอดีแซ่บ
มาซีมเบิ่งอืมพอดีแซ่บ
ไปกินข้าว
แล้วเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวสิไปหากินข้าวพี่น้อง
เอาพัก
ผักเฮาก็เตรียมไว้แล้วเลยเนาะ
อืม
เผ็ดบ่เผ็ดปานใดย่านอีแม่เผ็ดกัดบักพริกเอาไปไปกินข้าวบัดนี้ มาเด้อพี่น้องกินข้าว
เด้อพี่น้อง
สวัสดีป่าลุง
เดี๋ยวสิโทรหาอาปีเนาะพี่น้องเฮ็ดอิหยังอยู่ ไปกรุงเทพเลยบ่ได้โทรดินนำจักเทื่อพี่น้องเอ้ย
ได้ท่านเหมือนแล้วค่ะ
เอ้ยอายังกินยังลูกอาหาร
โทรหา
อ้นจะสิกินยังลูก แต่ นะน่าจะสมัครคือพี่โคน
ถ่ายคลิปอยู่นี่ โอ้กล่องคือมั่วจ้ะ
เจ็ดเลยเดียว
แป๊บหนึงเช็ดกล่องแป๊บหนึง
แต่พี่เขาแต่พี่เขา
สบายดีกล่องเนี่ย
เขา
สบายดีพี่น้อง
เฮ็ดอิหยังอยู่ได้อิหยังกิน
กำลังติดตามหมกหุ่ง
แล้วปีใหม่กำลังสิตำบักหุ่งพี่น้องปาดกุ้งสด
กำลังถ่ายคลิปคือกัน
โอ้
น้องอันโทรมาพี่น้อง
เป็นตาแซ่บอะลิเว้ย
มาเด้อมาเด้อ
ทางนี้กินข้าวกับอันนั้นก้อยก้อยไก่
อู้ได้ไก่มาจะใส่อัน
ไก่ซื้อมา เขาคั่วเองแล้วมื้อนี้พี่น้องอาบ่อยู่แล้วเฮ็ดกินเอง
อิสาเลยเนาะเนาะ
เฮ็ดกินเองวะนี่
นี่เป็นมีความสุขเนาะ
ว้า
โอ้ย
ยังก่อ
โอ้ยยังดอก
โดนว่าอิจฉานี่ไปมีความสุข
เดี๋ยวกับเมื่อแล้ว
หยอกซื่อๆไปรถ
เป็นตาแซ่บเนาะตำกุ้งสดปีใหม่กำลังสิ
นี่
แซ่บแซ่บมาเด้อพี่น้อง
กินข้าว
นี่ไปหากินอาหาร
ก็ได้ขอบใจบ๊อบบี้จ้ะเด้อบ๊อบบี้อันมาเบิ่งตามก็อยากขอบใจ
ดีๆ ขอบใจบ้า
บ๊อบบี้เลย
ขอบใจอิหยัง
ขอบใจเด้อโอนเงินมาให้เด้อดีใจเด้
ป้าอุ้ยโอนตั้งแต่มือกลับผู้
เป็นจั่งใดไปฮอดอยู่ไสพักอยู่ไสนี่
ยังอยู่ตลาดไทยอยู่
โอ้พักอยู่ตลาดไท อยู่กับพักอยู่กับไผ
ลูกใส่อันนั้นได้บ่ใส่กระปุนได้บ่ ใส่ไปหน้อยหนึ่งใส่ไป
เอ้า
ใส่ไหนนะ
น้องไอ้หนุกนะ
อยู่ไสหั้น
มาเด้อพี่น้อง
พักอยู่ไส
อยู่ห้องสาวนกน้อย มาเล่นห้องสาวนกน้อย มาพากัน มาตามมานี่กิน
โอ้
ตำข้าวปุ้นกิน
ปีใหม่ไปอันนั้นเนาะพี่น้องไปพักอยู่ตลาดไทย
ใช่แล้วน้องอ้น เอ้า นี่น้องอ้น
ไปพักอยู่
น้องอ้น
กับกับปะหั่นแหละน่าจะพักอยู่กับแม่โอบิ
มามากินข้าวลูกแม่สิป้อน ไปไว้
โอเคเดี๋ยวกินข้าวก่อน
มาลูกมามา ไปไว้
โอเคเดี๋ยว
ถ่ายคลิปจ้ะ
ตำข้าวปุ้นกันเด้อ
โอเค บ๊ายบาย
โอเค บ๊ายบาย
เลย
ไปไหนอะ
พอไปซื้อลูกศิ
เอา
แมนมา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 
ปีใหม่กำลังอันนั้นสิตามอันนั้นกินพี่น้องก็กำลังค่าถ่ายคลิปคือกันเนาะ
มามาลูกมา มามา น้องอ้นสบายดีเหรอบอก
มากินข้าวเด้อพี่น้องกินข้าวนำกัน
อุ้ยหนาคือมุกอะสบายดีติน้องอ้นสบายดีก่อนติ
โอ้แต่หยานเด้หนา
โอ้ยบายดีบายลูก
ปิดแต่ปรุงสด
คนไทยบ่ค่อยแซ่บปานใด
โอ้ยหอนหอนหอนอย่าจับลูก มันหอน
เดี๋ยวแม่มาคุณสนคุณ
หอนลูกหลานหอน กินลาบเลยบ่จำลาบเลยบ่
มื้อเพชรดะ
น้องอ้นบ่ได้เพชรได้ละตัวนี้มันหอนเอาบ่กินบ่ลาบ
ไม่เอา
เอาบ่ลูก
เอา
เอาบ่ล่ะ
ฮ้อนก็อย่าเผากินติหว่าเฮ้ย
ใส่มุมบ่อด
เตรียมน้ำ ตีสองก่อนยา
น้ำมันเป็นมุกเอ้ย
มันกินอีดีมันกินอยู่บ่ยา
กิน
ถ้ามันรู้ว่ามันไข่มันกินเนาะยาเนาะอืม
บ่ถ้ามันไข่บ่โดนหันกิน ไข่แรกๆหันกินยาอยู่
ชอบหรือเปล่า
แต่ว่าให้กินโดนๆหันเบื่อได้
ไปโดนไปมันก็บ่กิน
บ่
เบื่อย่านยาคันบ่เซาจักเทื่อหั้น
เอ๊ะแม่คะ
โอ้ยอย่าหยอกกันนะลูกโอ๊ย
กินข้าวกับลูกศิษย์พี่น้องเอ้ย
อย่าหยอกกัน
คะอืมจับโปะจับโปะจับโปะ
อุ้ยนี่หนาคือบ่งามแต่น้องอ้น
แล้วจับโปะ
โดย
เจียบ
เอาอันนั้นมาเสร็จเอาค่ะ เอาค่ะคุณหนูสูบหนังมาเสร็จ
เป็นแบบ อ่าบ่อยู่แล้วก็เป็น
เป็นจังไดเนาะ
อืม
งงถึงแดงเนี่ยอยู่นำกันได้หลายๆวันนี้จากกันไม่เคย
น้องอ้นมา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 น้องอ้นมา
ขอตาม
น้องอ้น
คน
ว่ามันเคยนี้นะก็แบบว่าบ่ได้หนี้จากกันว่าซั่นซะอยู่แต่นำกันได้ความผูกพันเวลานี้ก็
จังได อิ่มแล้วบ่
มันพอแล้ว
น้องอ้นอิ่มแล้วบ่
ยังไงยังไง
ใกล้ไผครับเป็ด
อิ่มแล้วเนาะพี่น้องเอ้ย
ไก่ ไก่ป๊อกป๊อกมันตีก็ไก่ไก่นั่นเขาแบบนี้
เฮ็ดกินมื้อนี้กินได้เสย
แล้วไก่ร่างเลยเลยก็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 
เอาล่ะพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็สิได้จบเพียงส่ำนี้ละเด้อขอบคุณขอบใจ
ก็ไก่หวานก็อยู่นี่
ขอบคุณหลายๆ
FC
ไอ้
เด้อ
ทุกผู้ทุกคนพี่น้อง
คือใคร
ผมไปลง
สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเด้อเจอกันใหม่คลิปหน้า
ไอ้คนเลยตาชู
บ๊ายบาย
ชู